สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับ แซ่บคือเก่าแฟนเพจครับ มื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวหม่าล่าครับ แซ่บๆ ครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวหม่าล่า หั่นหมูบางๆ หมูสไลด์ครับ มาเด้อครับ กินนำกันครับ แซ่บๆ ครับ ก่อนกินก็ปรุงก่อนนะครับ หม่าล่าก็เผ็ดแล้วเด้อครับ ผมก็มักรสจัดเนาะครับ ปลาก๋วยเตี๋ยวหม่าล่าหอมๆ เลยครับ เนื้อสไลด์แซ่บเลยครับเนี่ย เอาเลยนะครับ หอม หอมน้ำหม่าล่าครับ หมูสไลด์ครับ ชาลิ้นดีขนาดครับ ผู้ใดมักเผ็ดก็หม่าล่าเลยนะครับ แซ่บอะ